พูดถึงพันธุศาสตร์เนี่ยพวกเรานึกถึงอะไรกันบ้าง เราคงนึกถึง หลายๆอย่างใช่ไหม ยีน DNA เมนเดล โครโมโซมนะครับการถ่ายทอดลักษณะเพดิกรี เทคโนโลยีชีวภาพพวกนี้ครับเกี่ยวข้องกับพันธุศาสตร์หมดเลยนะครับ คราวนี้ผมอยากจะเริ่มที่ DNA นะครับเพราะว่า DNA เนี่ยมันเป็น จุดเริ่มต้นของ ชีวิตนะครับ นะถ้าเรารู้ว่า DNA คืออะไรทำงานอะไรนะครับเราก็เรียกว่าเข้าใจ เกือบทุกอย่างอะ แล้วนะครับที่ไม่เข้าใจก็คือจิตใจเนาะ ทำไมคิดอย่างนั้น psychology อันนั้นอาจจะไม่รู้แต่ว่า DNA นี่คือช่วยบอกเราหลายๆอย่างนะครับ DNA หรือว่า deoxyribonucleic acid นะครับ เป็นสารพันธุกรรมนะครับคำว่าสารพันธุกรรมก็คือ 1 มันเป็นตัวกำหนดลักษณะ นะครับว่าสิ่งมีชีวิตนั้นจะมีลักษณะอย่างไร 2 มันเป็นตัวที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นกำหนดรุ่นนี้ไม่พอนะครับไปกำหนดสู่รุ่นรุ่นลูกต่อไปสืบทอดไปเรื่อยๆนะครับ งั้นถ้าเราดู รูปด้านข้างนะครับคุณจะเห็นว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับมีร่างกายมีหลายเซลล์เนี่ยเดิมทีก็เกิดจากการปฏิสนธิของ สเปิร์มและไข่ของแม่ถูกไหมครับแล้วก็ DNA นะครับที่อยู่ในสเปิร์มกับไข่เนี่ยก็ มารวมกันเนาะรวมกันในนี้ไม่ได้มาฟิวนะแต่หมายถึงว่ามันรวมกันเป็น diploid นะครับ เป็น fertilized egg ก็มีการแบ่งเซลล์ต่อมาเรื่อยๆก็เป็นตัวเราครับนั้นพันธุกรรมของเราก็มาจากรุ่นพ่อแม่นะครับ มันกำหนดสารพัดสิ่งนะครับการเจริญนะครับการแบ่งเซลล์เนี่ยแบ่งเซลล์ embryo เนี่ยแบ่งเซลล์เซลล์ไหนจะกลายเป็นส่วนหัวเซลล์ไหนจะกลายเป็นส่วน ท้ายนะครับ anterior หรือ posterior หรือว่าการเกิดปล้องต่างๆนะครับ ก็เกิดจากการกำหนดของยีนทั้งสิ้นนะครับ โครงสร้างร่างกาย นะครับ โครงสร้างร่างกายหรือทางชีวเคมีนี่ยังเห็น PowerPoint กันอยู่เนาะ นะครับแล้วก็ พฤติกรรม พฤติกรรมเกี่ยวไหมครับ <coughs> เป็นพันธุกรรมไหม <coughs> <coughs> เป็นนะครับดูได้ที่ไหน ดูที่หมาไซบีเรียนนะครับหมาไซบีเรียนมันก็จะมีพฤติกรรม ไซบีเรียนฮัสกี้ใช่ไหมแล้วมีพฤติกรรมทำลายล้างนะครับตัวไหนก็มีพฤติกรรมนี้หมดเลยครับเป็น พันธุกรรมของสายพันธุ์นี้ของไม่ใช่สายพันธุ์ของพันธุ์นี้นะครับพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ มันมีพฤติกรรมนี้ได้เนี่ยก็คือยีนนั่นเองนะครับแสดงว่าพวกมันเนี่ยมียีนบางอย่างที่ทำให้มันแสดงพฤติกรรมแบบนั้นนะทุกตัวเลยในพันธุ์นี้นะครับ ทีนี้อีกเรื่องที่สำคัญนะครับ จริงๆเนี่ยสอนเท่านี้ก็คือสาระสำคัญของวิชานี้แล้วนะครับ DNA จะทำงานได้เนี่ยนะครับก็ต้องเกิด การสร้าง RNA ขึ้นมาก่อนนะครับเรียกกระบวนการนี้ว่า transcription แล้ว RNA ก็จะต้องเอาไปสร้างโปรตีนนะครับนะบางอันเนาะเรียกว่ากระบวนการ translation ตัวโปรตีนนี่เองเนี่ยครับจะเป็นตัวควบคุม ลักษณะนะครับเช่นเป็นเอนไซม์ใน ปฏิกิริยาชีวเคมีในเซลล์นะครับ ส่วนรูปผู้หญิงด้านล่างนี้นะครับก็โชว์ variation ของลักษณะนะครับ ซึ่งก็เป็นผลจากพันธุกรรมนะครับก็มีหลายเชื้อชาติใช่ไหมครับ อันนี้โครโมโซมนะครับ เมื่อกี้มี DNA แล้วใช่ไหม DNA คือไอ้เกลียวคู่นี้เนาะโครโมโซมคืออะไรโครโมโซมก็คือการ organize นะครับ DNA ที่มันยาวๆเนี่ย ดูว่ามันจะมีสภาพอย่างไรภายในเซลล์นะครับ ถ้าเป็น แบคทีเรียนะครับโครโมโซมมันนะครับรูปด้านซ้ายเนาะโครโมโซมมันจะหมุนไม่ใช่หมุนเป็นวงนะครับก็ circular DNA นะครับแต่ถ้าเป็นยูคาริโอตจะเป็น linear นะครับก็คือมีปลายสองข้างนะครับ นะ ถ้าดูรูปตรงนี้ก็จะเป็น centromere ใช่ไหมครับ โอเค คราวนี้นะครับ ขนาดล่ะครับขนาดต่างกันไหมแบคทีเรียโครโมโซมกับโครโมโซมของคนต่างนะครับ แบคทีเรียจีโนมก็คือจำนวน ยีน DNA ทั้งหมดเนี่ยมันเล็กกว่าคนเยอะนะครับ ดังนั้น วงเดียวก็ครอบคลุม DNA ทั้งหมดนะครับนะมีขนาดเล็ก แต่ถ้าเป็นของคนซึ่งมีจีโนมขนาดใหญ่นะครับ 3,000 ล้านเบสนะครับ haploid DNA เนี่ยมันจะเป็นวงเดียวเนี่ยนะครับมันก็คง แบ่งเซลล์กันไม่เสร็จอะเนาะใช่ไหมครับ มันก็เลยแยกเป็นโครโมโซมย่อยๆนะครับของคนก็มี เท่าไหร่23 คู่ใช่ไหมครับ โอเค linear ก็คือมีปลายสองข้างนะครับไม่เหมือน circular ซึ่งเป็นวงเนาะ นะครับคราวนี้ ถ้าเป็น ออร์แกเนลล่ะครับออร์แกเนลของยูคาริโอตเช่นไมโตคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์ นะครับซึ่งมี DNA ของมันเองเหมือนกันนะครับ DNA ข้างในก็เป็นวงนะครับเหมือนของแบคทีเรีย นะครับอันนี้มันคือ เหตุหลักฐานสนับสนุนอันนึงของ endosymbiosis นะครับว่าคลอโรพลาสต์หรือ ไมโตคอนเดรียเนี่ยก็คือโปรคาริโอตที่มาอาศัยร่วมกันอยู่ในเซลล์ยูคาริโอตนะครับ โอเคคราวนี้คำว่าโครมาตินนะครับก็คือ DNA กับโปรตีนนะครับ DNA ที่พันกับโปรคือเส้น สมโครมาตินภาษาไทยก็คือเส้นใยโครมาตินเนาะ มันก็จะ เป็น DNA ที่หนาตัวขึ้นนะครับเห็นเป็นเส้นภายใต้กล้องจุลทรรศน์ได้อันนี้ถามว่าความหนาตัวของมันเกิดจากอะไรก็คือ DNA มันพันล้อมรอบโปรตีนฮิสโตนนะครับแล้วก็มีการบิดเกลียวให้เป็นเส้นหนาขึ้นนะครับนะ ก็เรียกว่าโครมาตินนะครับ โอเคนะครับก็มีกลไกหลายขั้นตอนนะครับจาก DNA ที่จะสามารถพันเป็นเกลียวแล้วก็ให้มาเป็นโครโมโซมได้นะครับ ถ้าดูจากรูปนะครับ ฮิสโตนก็คือก้อนสีม่วงๆตรงนี้นะครับ DNA พันล้อมรอบโปรตีนฮิสโตนเราเรียกชุดนั้นว่า นิวคลีโอโซมนะครับ นี่มีวิดีโอนะ ลองดูไหมครับ วิดีโอ คราวนี้ถ้าผมเปิด มีอีก ไม่มี คือ ถ้าเราดูในไฟล์นะครับจะมีวิดีโอหนึ่งอาจจะมี PowerPoint เนาะแล้วก็มี วิดีโอด้วยนะครับ ถ้าผมเปิดแบบนี้ แบบนี้เห็นไหมเอ่ย เห็นวิดีโอไหมครับพวกเราช่วยตอบหน่อย
เห็นครับ
ค่ะ เห็นค่ะ
ครับ
นี่คือ DNA เกลียวคู่ นะจะเห็น นี่ นะครับ พวกเราเคยทำแลบไหมที่ดูเซลล์ตอนแบ่งตัวครับ ในระยะ interphase เนี่ยคุณไม่ได้เห็นโครโมโซมเป็นแท่งใช่ไหมครับ คุณเห็นเป็น นิวเคลียสเหมือนจะติดสีม่วงอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าดูดีๆ มันจะเป็นใยๆไอ้นั้นอ่ะเรียกว่าเส้นใยโครมาตินนะครับ ถ้าดูกระบวนการ wrapping เนี่ยมันก็ยังเป็นเส้นยาวๆอยู่ มันยังไม่ได้ขดตัวหนาขึ้นนะครับ พอเข้าระยะ prophase มันก็จะเริ่มหนาขึ้นแบบนี้นะครับ metaphase ขดตัวสั้นที่สุดนะครับ เห็นโครโมโซมบางทีเห็นเป็น2โครมาติดเลยนะครับนั้น อันนี้ก็คือ step ของ การสร้างเส้นใย การขดตัวเป็นโครโมโซมนะครับ สไลด์แรกเสร็จแล้วเนาะ โอเคครับคราวนี้ DNA เป็นยังไงนะครับ คุณดูนะ DNA เนี่ยมันก็คือเกลียวคู่นี้นะครับ ครับ อันนี้เห็นเมาส์ผมใช่ไหมเห็นเมาส์ใช่ไหมครับ เห็นเมาส์ไหม ขอโทษทีที่ถาม เห็นเมาส์ไหมเอ่ยช่วยตอบหน่อย
ค่ะ
เห็นนะ
ครับ
DNA เนี่ยมันเป็นเกลียวคู่นะครับ เราเรียกว่า double strand นะเพราะมันคือ2เส้นมาเข้าคู่กันนะครับ เกลียวคู่เวียนขวานะครับ อันนี้คือหน้าตาของมันเนาะเกลียวคู่อันนี้คือเป็นโมเดล3มิตินะเติมกลุ่มอิเล็กตรอนเข้าไปในแต่ละอะตอมก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ คราวนี้ถ้าขยายออกมาให้เป็นโมเดลเห็นชัดเจนนะครับคุณจะเห็น2เส้น นะด้านซ้ายกับด้านขวาใช่ไหมครับแต่ละเส้นก็คือ1 strand ตรงนี้ครับเราเรียก DNA ว่าโพลีนิวคลีโอไทด์ได้เพราะว่ามันประกอบด้วยหน่วยย่อยที่เรียกว่านิวคลีโอไทด์ครับ อันนี้หน่วยย่อยมีอะไรบ้างนะครับ หน่วยย่อยของ DNA ก็คือนี่ครับนิวคลีโอไทด์ ครับ ประกอบด้วยอะไรนะครับนิวคลีโอไทด์นะน้ำตาลคาร์บอน5อะตอมวิธีนับ นะคุณวาดรูป ห้าเหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะด้านบนจะเป็นออกซิเจนคาร์บอนเริ่มที่ตรงนี้1 2 3 4แล้วก็มีคาร์บอนที่อยู่นอกวงตรงนี้เป็นตัวที่5ครับ1 2 3 4 5ครับ น้ำตาลมี2ชนิดนะครับไรโบส กับดีออกซีไรโบส ไรโบสนะครับตรงนี้นะ C2 จะจับกับ OH แต่ถ้าดีออกซีไรโบสจับกับไฮโดรเจน เห็นไหมครับนี่คือน้ำตาลไรโบสพบใน RNA เนาะ ดีออกซีไรโบสพบใน DNA ก็นำมาสู่ชื่อของมันนะครับ คราวนี้ น้ำตาลเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับ C1 จะจับกับเบสนะครับ C1 นะครับ C1 จับกับเบส เบสเนี่ยมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบเรียกว่า nitrogenous base นะครับก็แบ่งใหญ่ๆเป็น2ชนิดพิวรีนกับไพริมิดีนนะครับ พิวรีน นะมีวงแหวน2วง 1 2 2ไพริมิดีนวงแหวนวงเดียวนะครับ พิวรีนก็ได้แก่ อะดีนีนแล้วก็กวานีนนะครับตัวย่อก็คือ A G ที่เราคุ้นเคย ส่วนไพริมิดีนก็จะเป็น CUT นะครับ U พบใน RNA T พบใน DNA นะครับ C1 จับกับเบส C5 จับกับหมู่ฟอสเฟตนะครับหมู่ฟอสเฟตก็หน้าตาประมาณนี้ อันนี้ ถ้าคุณดู pattern นะครับคุณจะเห็นว่าเวลามันมาเรียงกันเนี่ย C3 จะจับกับหมู่ฟอสเฟตตัวถัดไป นะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับนั้น DNA เนี่ยมันจะมีปลายสองข้างด้านหนึ่งเรียกว่า5 prime ก็คือด้านที่ C5 จับกับหมู่ฟอสเฟต อีกด้านหนึ่ง เรียกว่า3 prime เพราะว่า C3 นะครับรอจับกับหมู่ฟอสเฟตตัวถัดไปนะครับ เส้นตรงข้ามก็เหมือนกันถ้าคุณดูจากรูปนี้คุณจะเห็นว่าออกซิเจนอยู่นี่นี่คือ1 2 3นี่คือ C3 นะครับรอจับกับหมู่ฟอสเฟตตัวถัดไปตรงนี้3 prime ครับอีกด้านก็5 prime อย่างนี้เรียกว่า anti parallel ก็คือมันทิศตรงข้ามกันนะครับ คราวนี้คู่เบสนะครับเบสอะไรคู่กันนะครับ เบส A เบส A จะคู่กับเบส G นะครับแล้วก็เบส T คู่กับเบส C นะครับเห็นไหม คราวนี้ ถ้า A กับ T จะมีไฮโดรมันคู่กับเข้าคู่กันเนี่ยมันมีพันธะอ่อนๆนะเรียกว่า hydrogen bond นะครับสองพันธะ hydrogen bond 2อันก็คือ A กับ T ถ้า3อันก็เป็น G กับ C G กับ C ก็จะจับกันแข็งแรงกว่าครับงั้น DNA บริเวณไหนที่มี GC เยอะๆนะครับบริเวณนั้นเนี่ยก็จะขาดจากกันยากหน่อยครับ ครับ คราวนี้อันนี้สำคัญนะเขียนตัวเล็กๆแต่สำคัญ การเขียนแบบนี้ครับเป็นการแสดงว่า DNA ของเราเนี่ยมีอัตลักษณ์ยังไง อัตลักษณ์ก็คือลำดับเบสนะครับ คุณจะเห็นว่ารูปนี้เนี่ย5 prime นะครับเบสตัวแรกเป็น T ตัวต่อ G นะคุณก็เขียนเป็น5 prime T G C A นะครับแล้วก็3 prime คู่ของมันก็จะเป็น3 prime T คู่ A ใช่ไหมครับ A C G ครับนั้นคุณจะต้องมีความสามารถในการมองกลับกันได้นะครับถ้าให้ลำดับเบสมาแบบนี้คุณต้องคิดได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วโครงสร้างมันเป็นอย่างนี้นะ ตรงที่เขาไม่แสดงอะครับก็คือน้ำตาลกับหมู่ฟอสเฟตเพราะมันเป็น pattern เดิม ถูกไหมครับไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไรอันนี้เราเรียกตรงนี้ว่า sugar phosphate backbone นะครับตรงนี้ไม่มีอัตลักษณ์อะไร ตัวที่กำหนดความเป็น DNA ความจำเพาะของ DNA นั้นก็คือลำดับเบสนะครับ อันนี้ เมื่อกี้ลืมพูดเนาะ phosphodiester bond ก็คือพันธะที่ใช้เชื่อมระหว่างนิวคลีโอไทด์นะครับ นะหมู่ฟอสเฟตกับน้ำตาล โอเค ครับ อันนี้ คำหนึ่งที่คุณต้องรู้จักก็คือคำว่า complementary strand นะครับ complementary ก็คือเส้นคู่นั่นเองครับ มันจะไม่มีความเป็นเส้นเฉพาะนะหมายความว่าถ้าผมกำหนด DNA ขึ้นมาเส้นหนึ่ง ตัวที่เข้าคู่ได้ก็จะเป็น complementary strand เห็นไหมครับงั้นในเคสนี้ผมกำหนด A เป็นเส้นนี้ครับงั้น B ก็จะเป็น complementary strand ของ A ครับแต่ถ้าผมกำหนดเส้น B มาให้ A ก็จะเป็น complementary strand ให้ทำโจทย์นะครับ ทำโจทย์ ผมมีคำถามว่าไฮไลท์ ส่วนประกอบพวกนี้นะครับว่า ในโมเดลนี้เนาะว่าอันไหนแทนอะไรครับ เริ่มที่ deoxyribose sugar ก่อน คือสีไหนในรูปนี้ สีอะไรครับ นี้รอคำตอบนะ สีอะไรครับ
สีส้มไหมครับ
ใช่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  ต้องถูกต้อง นี่คือน้ำตาล C5 งั้นสีเขียวตรงนี้น่าจะเป็นอะไรครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นเบสถูกไหมครับงั้นสีเหลืองเป็นอะไร
ฟอสเฟตครับ
โอเคสีเหลืองเป็นหมู่ฟอสเฟตนะครับ โอเค อะดีนีนครับมาดูอะดีนีนอะดีนีนคือสีอะไร อะดีนีนคือสีอะไรครับ อะดีนีนเป็น
สีเขียว
เพียว
สีเขียว เขียว
โอเคเพราะอะไรเพราะอะไร วงแหวนสองวงก่อนถูกไหม อะดีนีนวงแหวนสองวงก็จะมีสีเขียวกับสี ฟ้าใช่ไหมครับแต่รู้ได้ไงว่าเป็นสีเขียวครับ เพราะอะไรครับ
เป็นพันธะ
พันธะ เป็นบอนด์
พันธะสอง
ไฮโดรเจนบอนด์แม่อันนี้ แค่สองอันนั้นน่าจะเป็นคู่ A B วงแหวน ก็เป็น A งั้นสีม่วงก็จะเป็นไทมีน ครับ ดังนั้นในทางกลับกันสีน้ำเงินเป็น T ใช่ไหมครับสีส้มสีแดงสีแดงเป็น C ครับ พวกเราไม่มีปัญหาในการจำใช่ไหม A คู่ T เนาะ C คู่ C ครับพันธะไฮโดรเจนครับ สมัยผมเรียนเขาให้จำว่าหลังโค้งเหมือนกันเนาะ T คู่ C 5 prime End อยู่ตรงไหนเอ่ย5 prime End 5 prime End ตอบมาครับรอคำตอบอยู่
ซ้ายบนนะคะ
ซ้ายบนได้ถูกต้องครับ นะสังเกตง่ายๆด้านที่มีหมู่ฟอสเฟตจะเป็น 5 prime end นะครับนะเพราะมันจับกับถ้าให้นับตรงนี้ C1 C2 C3 C4 แล้วก็ C5 จับกับหมู่ฟอสเฟตงั้นถ้าคุณย้อนไป นะ รูปมันไม่ขึ้นสังงั้นนะครับอีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็น3 prime นะครับส่วนตรงนี้5ก็ต้องคู่กับ3นะครับไล่ไปโอเคเนาะไฮโดรเจน bond แล้วนะ phosphodiester bond นะครับ พันธะที่หมู่ฟอสเฟตจับกับน้ำตาลนะครับถือว่า phosphodiester bond หนึ่งรอบ หนึ่งรอบให้นับ10คู่เบส นะครับ1 2 10คู่เบสหรือว่าวิธีนับอย่างนี้นะครับรอบเนี่ยถ้าตามนิยามจริงๆนะก็คือยอดของเส้นเดียวกันเนี่ยนี่คือ1รอบ นะครับ ซึ่ง DNA เนี่ยมันจะมี10คู่เบสพอดีถึงจะได้1รอบนะครับ โอเคไหมครับ นะ ในรูปนี้มีกี่นิวคลีโอไทด์นับเองเนาะ ก็นับคู่เบสก็ได้มีกี่คู่คูณ2เข้าไปคุณก็จะได้จำนวนนิวคลีโอไทด์นะครับ